ค่ะขณะที่ตั้งครรภ์นะคะก็คงทำให้พวกเราทุกคนตั้งใจอย่างเต็มที่ที่จะดูแลลูกในครรภ์และมักเข้าใจว่าการพักผ่อนหรือการนอนมากๆจะช่วยทำให้เป็นการดูแลลูกที่อยู่ในครรภ์อย่างดีนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วหญิงมีครรภ์ควรจะต้องออกกำลังกายด้วยนะคะเพราะความแข็งแรงของคุณแม่มันคือความแข็งแรงของลูกและที่สำคัญนะคะท่านต้องเตรียมความพร้อมต่อการคลอดลูกซึ่งต้องการความแข็งแรงของคุณแม่ด้วยเพราะฉะนั้นในแต่ละไตรมาสซึ่งคุณหมอจะให้คำแนะนำกับคุณแม่ได้นะคะว่าท่านสามารถมีทั้งกิจกรรมทางกายที่พอเหมาะรวมไปจนถึงยังสามารถออกกำลังกายในรูปแบบที่เหมาะสมกับการตั้งครรภ์ของท่านได้ด้วยก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะก้าวข้ามความเชื่อเดิมๆที่เคยมีแล้วมาดูว่าวิธีการออกกำลังกายที่ช่วยให้คุณแม่แข็งแรงทำได้อย่างไรบ้างค่ะ
ข้อแนะนำการออกกำลังกายสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ ควรออกกำลังกายเพื่อให้หัวใจและปอดแข็งแรง เช่น เดินเร็ว ปั่นจักรยานอยู่กับที่ ออกกำลังกายในน้ำ ทำงานบ้าน วันละ 30 นาที สามารถแบ่งเป็นช่วงสั้นๆ วันละ 3 ครั้ง ครั้งละ 10 นาที ทำ 5 วันต่อสัปดาห์ ควรออกกำลังกายสร้างความแข็งแรงและความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อ โดยเน้นกล้ามเนื้อหน้าท้องและอุ้งเชิงกราน เช่น ยกน้ำหนักและโยคะ อย่างน้อย 2 ครั้งต่อสัปดาห์ ระหว่างทำให้หายใจเข้าออกปกติ ไม่กลั้นหายใจ ไม่ออกแรงเบ่ง ควรลดพฤติกรรมเนือยนิ่ง ด้วยการลุกเปลี่ยนอิริยาบถจากท่านั่ง หรือนอนราบทุก 1-2 ชั่วโมง โดยการลุกขึ้นยืน เดินไปมา ยืดเหยียดร่างกาย โดยเฉพาะตอนนั่งทำงาน นั่งประชุม ใช้คอมพิวเตอร์ นั่งดูโทรทัศน์ ใช้โทรศัพท์มือถือ ควรอบอุ่นร่างกายและคลายอุ่นก่อนและหลังการออกกำลังกาย ควรดื่มน้ำให้เพียงพอขณะออกกำลังกาย ไม่ควรออกกำลังกายในที่อากาศร้อนชื้น หรือเมื่อมีไข้ ไม่ควรออกกำลังกายหนักและเหนื่อยมากจนเกินไป โดยสามารถพูดคุยกับผู้อื่นได้ในขณะออกกำลังกายก็เพียงพอ ควรสวมใส่เสื้อผ้า รองเท้าให้เหมาะสม ได้แก่รองเท้าผ้าใบ เพื่อรองรับน้ำหนัก ลดแรงกระแทก กางเกงพยุงท้อง เสื้อผ้าที่สวมใส่สบาย ป้องกันการหกล้ม การออกกำลังกายทำให้หัวใจ ปอด และกล้ามเนื้อแข็งแรง แม่ตั้งครรภ์มีจิตใจแจ่มใส ลดและป้องกันเส้นเลือดขอด เป็นตะคริว และการปวดหลังขณะตั้งครรภ์ ป้องกันภาวะเบาหวาน และน้ำหนักขึ้นมากเกินระหว่างตั้งครรภ์ ทารกในครรภ์เจริญเติบโตอยู่ในเกณฑ์ปกติ การออกกำลังกายจะเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน ทำให้คลอดบุตรง่าย หยุดออกกำลังกายทันทีและรีบไปพบแพทย์ หากมีอาการดังต่อไปนี้ โรคหรือภาวะดังต่อไปนี้ ควรหลีกเลี่ยงหรือปรึกษาแพทย์ก่อนออกกำลังกาย
เห็นไหมคะว่าการออกกำลังกายสำหรับคุณแม่เป็นเรื่องไม่ยากเลย ท่านทำได้นะคะทำให้ตัวท่านเองแข็งแรง ว่าที่คุณแม่ทุกคนต้องสตรองนะคะ